เอาละครับสวัสดีเพื่อนที่น่ารักนะครับมาอยู่กับผมแบงค์กับเกม เอ็น เอฟ ที Cryptobrewmaster ที่อยู่ใน chain Polygon นะก่อนในคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำผู้ลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวเกมฟรีนะเพื่อนๆ โอเคนะครับวันนี้มาอยู่กับผมแบงค์นะครับกับเกม เอ็น เอฟ ที คราฟเบียร์กันนะครับเพื่อนๆก็สายฟรีเล่นได้เหมือนเดิมนะครับในเรื่องของตัวเกมนี้สามารถ earn เงินให้เห็นได้จริงๆนะครับส่วนตัวเกมนี้นะครับมันมีตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับเพื่อนๆก็อัปเดตมานานพอสมควรนะครับปีที่แล้วอ่ะมันจะ login ในเรื่องของตัวอีกอันนึงนะครับแต่ตอนนี้คือเขาอัปเดตมา login ในเรื่องของตัว MetaMask ได้นะครับใน chain ตัวของ Polygon ตอนเพื่อนๆ login เพื่อนๆสามารถเลือก login แบบไหนก็ได้นะครับมีตัวของ Hardware Wallet ที่เป็นในเรื่องของตัว Ledger นะครับแล้วก็มี MetaMask นะครับ มี Google ด้วยนะครับหรือว่าเออใช่ Google Gmail นะครับ login ตรงนั้นได้ก็โอเคนะครับเมื่อเพื่อนๆ login เข้ามามันจะมันจะมาอยู่ในหน้าต่างนี้นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับผมขออนุญาตเปลี่ยนชื่อก่อนแล้วกันเนาะอ่าโอเคเปลี่ยนชื่อไปครับ ติ๊กถูกไปนะครับอันนี้เพื่อนๆสามารถมาเปลี่ยนชื่อได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวฟังก์ชันนะครับเดี๋ยวเรามาไล่กันเลยเนาะคือคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเกมนี้มันใช้ระยะเวลาในการทำ quest นะครับในต่อวันนะครับเพื่อนๆเห็นที่ผมใช้พลังงานไปไหมเราก็ต้องรอนะครับรอในเรื่องของตัว quest ให้มันเสร็จนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวเรามาไล่ในเรื่องของตัวฟังก์ชันนะครับก็เดี๋ยวจะแบ่งเป็นคลิปๆไปแล้วกันเนาะเพื่อนๆเนาะโอเคนะครับอย่างแรกเลยนะครับเพื่อนๆเข้ามานะครับถ้าเรามาสังเกตฟังก์ชันด้านซ้ายมือนะครับ มันก็จะมีในเรื่องของตัวหมวดต่างๆนะครับในเรื่องของ โรงงานนะครับโรงงานผลิตเบียร์ตรงนี้เนาะไอ้ที่เป็นสีเทาๆนี้ผมขอเว้นไว้ก่อนละกันนะครับถ้าเพื่อนๆสายฟรีนะครับก็แนะนำว่าให้เลือกนะครับอันที่สองนะแล้วก็มาตรงที่บอร์ดนะครับเป็นบอร์ด quest นะครับแล้วก็มีในเรื่องของตัวมินิเกมด้วยนะครับเออเนี่ยเมื่อเราเข้ามาเพื่อนๆเห็นปะมันจะมีในเรื่องของตัว จัดอันดับนะครับว่า ใครที่ใครได้อันดับหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับเราก็สามารถเอาชื่อเราไปพิมพ์หาได้นะส่วนมากจะไม่มีคนไทยเลยนะครับตรงนี้เออเดี๋ยวผมค่อยไปตั้งนะครับเป็นประเทศไทยอาจจะได้อาจจะได้โอเคนะครับเมื่อเพื่อนๆเข้ามาในเรื่องของตัว อันนี้อะไรพับ จี ใช่ป่ะ <laughs> เออมาเข้ามาในเรื่องของตัวพับผับนะเรียกผับหรือพับเนี่ยนะครับเข้ามาตัวผับนะครับก็จะมีบอร์ดนะครับเข้ามาปุ๊บอ่าอย่างที่ผมบอกนะครับเพื่อนๆคือสายฟรีใช่ไหมล่ะนะครับก็คือสายฟรีนะครับเขาจะให้ energy มายี่สิบสี่นะครับเพื่อนๆต้องมากดเคมนะครับมากดเคมอ่าพวกเมล็ดนะครับพวกเมล็ดพวกน้ำตาลอะไรพวกเนี้ยนะครับเออหรือว่าพวกผลผลิตนะครับตรงนี้เนาะมันก็จะมี cooldown นะครับหกสิบนาทีแล้วก็การฟื้นฟูนะครับหนึ่ง energy นะครับใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับผมก็คือหนึ่งวันเนี่ยมันจะใช้ระยะเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงเลยตามของ energy นะครับในเรื่องของตัวเกมนี้เนาะสมมุติถ้าเราอัพขั้นไปเรื่อยๆล่ะนะครับมันก็จะมีเหรียญในเรื่องของโทเค็นนะครับโทเค็นเกมนี้นะครับใช้ตัวย่อว่า ซี บี เอ็ม นะครับสามารถซื้อได้ในตลาด Exchange นะครับส่วน MetaMask เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าซื้อได้หรือเปล่านะครับตัวเหรียญเนี้ยนะครับมันมีสองเหรียญนะก็จะเป็นเหรียญ เอ เอส เอช นะครับแล้วก็ จะมี ซี บี เอ็ม นะครับตรงนี้นะเพื่อนๆก็อ่ะสายฟรีเราเนาะก็ผมอ่ะกดนะครับกด craft อันนี้ไปก่อนนะครับนี่อันแรกเลยนะครับก็เราสามารถเร่งเร่งเวลาได้นะครับใช้ ศูนย์จุดสี่ ซี บี เอ็ม นะตอนนี้คือเหลือเหลือสิบสามนาทีนะครับเป็นในเรื่องของตัว water ก็ตรงนี้เพื่อนๆควรที่จะรับมาเออเก็บมาให้หมดก่อนนะครับก็ระยะเวลานะครับหนึ่งวันอ่ะผมว่าไม่น่าจะได้นะครับในเรื่องของตัว energy นะครับก็เรากด start ไปนะครับ start เก็บไปเรื่อยๆนะไล่ไปเรื่อยๆพอเสร็จแล้วนะครับเราก็จะ ในเรื่องของตัวโรงงานนะครับเนี่ยนะครับโรงงานเบียร์ factory เนี่ยก็จะเปิดนะครับเพื่อนๆก็สามารถเอาเบียร์ไป craft ได้ ผมไม่แน่ใจว่าเนี่ยนะครับสามารถเข้ามาได้นะแต่จริงๆอันนี้คือมันยังมันยังไม่มีนะครับยังไม่มีอะไรที่เราสามารถ craft ได้เพื่อนๆเนี่ยเราก็มาดูนะครับว่าอ่าเราจะ craft เบียร์อันไหนนะครับนี่เราก็เลือกตรงนี้นะครับอย่างแรกเลยนะครับเราต้องมีโรงงานก่อนนะครับเพื่อนๆก็ตอนนี้ในเรื่องของอ่าโรงโรงงานของเรานะครับยังสมบูรณ์นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ต้องอัปเกรดนะครับนี่มันมีให้อัปเกรดด้วยยังไม่ยังอัปเกรดยังไม่ได้นะครับอ่ะเนี่ยนะครับก็สมมุติถ้าเรากดเคลมมาแล้วนะครับเคลมพวก ทรัพยากรตรงนั้นมานะครับเราก็เอาพวกการ์ดพวกนี้มาใส่นะครับใส่ตามที่มันบอกแล้วก็กดสตาร์ทได้เลยนะครับ cooldown สามชั่วโมงนะครับเพื่อนๆในเรื่องของการ craft เบียร์นะก็พอเรา craft เบียร์เสร็จนะครับเราก็เอาเบียร์มาขายนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็โอเคนะครับฟังก์ชันตรงนี้นะครับเราก็จะมีในเรื่องของตัวตลาดด้วยนะครับตรงนี้เราก็สามารถซื้อได้นะครับเพื่อนๆโดยใช้เหรียญในเกมนะครับมาซื้อนะเนี่ยนะครับมันก็มีราคาบอกอยู่ เนี่ยมีพวก item ขายนะครับนี่โอ้โหไอการ์ดไอการ์ดนี้คือเป็นบอกบอกระดับนะครับเพื่อนๆเนี่ย volume ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับวิ่งอยู่ สองพัน นะเพื่อนๆบอกเออสาม สามสิบสามเองนะครับก็คือเกมนี้มันปีที่แล้วนะครับมันถามว่ามีคนเล่นไหมมันก็มีคนเล่นนะครับถ้าเกมไหนมันยัง earn เงินได้คนเขาก็เล่นเงินเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆเออนี่นะก็ตรงนี้มีในเรื่องของตัวตัวเบียร์ด้วยนะครับ อืม อ่าไม่มีขายเลยนะครับมีขายไหม หน้าสินค้าน่าจะไม่มีขายนะครับในเรื่องของตัวเบียร์นะครับมี staff ด้วยเหรอ โอ้โหมีน้องแมวด้วยนะครับนี่คือ staff นะครับที่เอาไว้ทำโอเคนะครับต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของตัว water นะครับตรงนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นการเช่านะครับเพื่อนๆก็จะเสียสิบนะครับก็คือยี่สิบแปดวันนี้คือสองร้อยนะครับผมไม่แน่ใจว่าราคาเหรียญเท่าไหร่เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันเนาะต่อไปจะเป็นในเรื่องของตัวฟาร์มนะครับอันนี้น่าจะเป็น ฟาร์มปลูกนะครับปลูกอะไรนะผมจะผมจำไม่ชื่อของตัวเมล็ดไม่ได้ที่มันทำให้แบบว่าเบียร์มันขมนะครับเพื่อนๆ hop hop ปะ hop เนาะน่าผมน่าจะเรียกถูกนะครับ โอเคนะครับต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของตัว ข้าวครับข้าวบาเล่นะต่อไปก็เป็นโรงเก็บนะครับอันนี้คือให้เช่าหมดเลยนะครับคือคือน่าจะเป็นแบบให้เช่าหมดเลยเนาะ <laughs> ต่อไปก็จะเป็นอ่าอันนี้น่าจะเป็น tower นะครับ อ๋ออันนี้เราต้องเลือกนะครับเลือกประเทศมีอ๋อพาสปอร์ตใช่ปะ T H A I มีมีด้วย อ๋อ นี่ไงพาสปอร์ตนะครับ เราต้องเราเราต้องเราจะเสียนะครับ คือ ห้าร้อย เอ เอส เอช นะครับเพื่อนๆ โอ้โห เสียตังค์อีกแล้วนะครับ เราสายฟรีอยู่แล้วเนาะนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของตัว lab นะครับเพื่อนๆเนาะ ก็น่าจะเป็นในเรื่องของการการ craft ของหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับ นี่นะครับ มันก็จะมีให้เรา craft ตรงนี้ไปขายด้วย ฟังก์ชันตรงนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนข้างล่างเนี้ยจะเป็นในเรื่องของตัวโซเชียลนะครับ ก็มีในเรื่องของตัว Telegram Twitter Facebook นะครับ Discord นะครับ ไอไอที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ย ผมไม่สามารถเข้าได้สักอันเลยเว้ยเพื่อนๆ เพราะผมใช้ในเรื่องของตัวอีก MetaMask หนึ่งนะครับในการเข้านะเพื่อนๆเนาะ โอเคนะครับ จริงๆ ฟังก์ชันตรงนี้เราสามารถมากดตัวในเกมก็ได้นะครับ อ่ะทีนี้ฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นอ่าตัวของอีเมลนะครับ Reward นะครับ ตรงนี้เห็นป่ะเพื่อนๆ มันก็จะให้เราทำไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้เราจะมากดเคลมได้นะ อันนี้คือเรายังไม่เสร็จนะครับ ก็คือเราควรที่จะทำภารกิจรายวันไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ ก็คืออ่าพอ สิบสาม นาทีเพื่อนๆกดไปนะครับ เพราะ หนึ่ง วันอ่ะเราได้ energy ยี่สิบสี่ อยู่แล้วนะครับ มันกำหนดให้เรา ยี่สิบสี่ อยู่แล้วเนาะ โอเคนะครับ ก็ต่อไปจะเป็นในเรื่องของอ่าการซื้อนะครับ ก็จะมีในเรื่องของเนี่ย อ๋อ นี่ไง สามารถใช้ Matic ซื้อได้ครับ สิบสอง สิบแปด นะครับ หก โอ้ย อันนี้ดีอ่ะ อ๋อ นี่ไงผมสามารถซื้อตัวของทรัพยากรได้ครับ ถูกมากเลยอ่ะนะครับ ตัวฟาร์มนะครับ อ๋อ ตัวฟาร์มต้องใช้ตัวนั้นแทน อืม หมอมี tier ด้วยเหรอ <laughs> อ๋อ เป็นในเรื่องของตัวเบียร์นะครับ แล้วก็มีแพ็คเปิดนะ เออ น่าสนใจนะครับ น่าสนใจ อ่า มีหีบนะครับ หก Matic ไม่มีอะ เหรียญ Matic ไม่พอนะครับ ผมมีแค่หนึ่งเองมั้ง หนึ่งจุดสอง นะครับ เลื่อนได้ไหมอ๋อ เลื่อนตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นในเรื่องของตัวแพ็คทรัพยากรนะครับเพื่อนๆ ถ้าใครแบบว่า เอ้ย เราอยากจะ อยากจะแบบเล่นจริงจังนะครับ ก็กดซื้อตรงนี้ได้ เออ ผมตอนแรกผมก็คิดว่า เอ้ย ผมก็มี Matic อยู่นี่หว่า ทำไมมันไม่โชว์นะครับ เนี่ยมันโชว์แล้วนะเพื่อนๆ โอเค ตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเป็น staking ปะเนี่ยนะครับ ฝั่งทางเนี้ยนะครับ ก็คือเอาเหรียญมา staking นะครับ จะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วตรงนี้เป็นกระเป๋านะครับ เรายังไม่มีอะไรเลย โอเคนะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวเรากลับไปดูในเรื่องของตัวบอร์ดนะครับ นี่เหลืออีกแปดนาที ก็คืออ่าเกมนี้ใช้ในเรื่องของตัวระยะเวลานะครับเพื่อนๆ มันก็เป็นเหมือนกับเกมคลิกๆเนี่ยแหละนะครับ แต่ก็สิ่งสำคัญก็คือสายฟรีเล่นได้เนี่ยแหละนะครับ ก็เหมาะสำหรับเพื่อนๆจริงๆนะครับ ก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะครับ อยากจะลองอ่าเข้ามาเล่นดูนะครับ หรือว่าลองมากดดูเนี่ย เออว่าแบบมันจะได้มันจะได้เงินจริงๆหรือเปล่านะครับ ก็ลองกันดูนะ เพราะว่ามันฟรีนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวสุดท้ายนี้เดี๋ยวเราไปดูราคาเหรียญนะครับ ก็ฝั่งข้างบนนะครับ จะมีเหรียญ เอ เอส เอช นะครับ เราสามารถซื้อได้นะครับ จากในเรื่องของตัว อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันอะไร CryptoTab <laughs> นะครับ ในเรื่องของตัวเว็บไซต์นี้นะครับ ผมเรียกว่า อ่า CryptoTrick ยี่สิบสี่ นะครับ นี่นะ เราสามารถกดซื้อตรงนี้ได้ จริงๆผมก็อยากเห็นราคาเหรียญนะ อืม มันมีราคาเหรียญไหม เดี๋ยวผมลองกดไปดูนะครับ ผมว่าน่าจะหาได้นะ อ่าโห แล้วก็ ลดขนาด volume หน่อยได้ไหม อะไรนะ ซี บี ใช่ปะ ซี บี เอ็ม นะครับ นี่ไง ราคาเหรียญ โอ้โห เพื่อนๆดูราคาเหรียญสิ <laughs> เนี่ยนะครับ เราเจอราคาเหรียญแล้วนะครับ ก็ อืม volume ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ วิ่งอยู่ดูหกร้อยนะครับ ถ้าตีเป็นมูลค่าดอลลาร์ก็อยู่ ศูนย์จุดหก ยู เอส ดี <laughs> คือราคาถามว่ามันลงไปเยอะไหม ก็ราคาตอนนี้คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้าแปด นะครับ ตีเป็นดอลลาร์นะ ถือว่า อืม อยากเห็น high มันจริงๆเลยนะครับ ผมว่ามันเริ่มต้นตรงนี้ใช่ปะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็ร่วงลงมาเรื่อยๆ ลงลงมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ โอเค ก็ เกมนี้นะครับ ก็มี มีในเรื่องของกระดานเทรดนะครับ แต่ละ volume volume นี้โคตรน่ารักเลยนะครับ เออ ดูดิ หกร้อย เองนะ ก็มันอยู่ถึงขนาดนี้ มันไม่ปิดเกมไปนี่ผมก็ ก็ ก็ ก็โอเคอยู่นะ <laughs> โอเคนะครับ ก็ราคาเหรียญประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็อาลองกันดูนะครับ เพราะมันเกมเป็นเกมที่ใช้เวลาไม่ได้นานอะไรขนาดนั้นนะครับ แค่มากดประมาณนี้เลย โอเคนะครับ ก็น่าจะเดียวกันเนาะ ราคาเหรียญน่าจะคล้ายๆกันนะครับ ส่วนไอ้ตรงนี้เป็นในเรื่องของตัวกำลังนะครับ เพื่อนๆ แล้วก็จะเป็น energy นะครับ ที่เหลือที่เหลือๆก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละนะครับ ก็จะมีพวก farm mining นะครับ เอ็น เอฟ ที เนี่ยนะครับ เอ็น เอฟ ที mining นะครับ เขาก็จะบอกรายละเอียดนะครับ ก็ เอ็น เอฟ ที card drop นะครับ จะมีตรงนี้ด้วยเนาะ สมมติถ้าแบบว่ามันจะบอกอ่าในเรื่องของตัว rate นะครับ อืม ก็โอเค ราคาเหรียญเพื่อนๆเห็นไปแล้วเนาะ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้อีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับสำหรับตัวของอ่า Cryptobrewmaster นะครับ ตรงนี้ใครที่อ่ามี มีแบบใครที่เล่นอยู่นะครับ ก็สามารถมาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า See you again next time บ๊ายบายจ้า